ทีนี้ก็เดี๋ยวแยกย้ายได้แล้วครับพรุ่งนี้3 ทุ่มเดี๋ยวสภาจะประกาศนัดไฟให้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสภา
ครับครับ
เย้กำลังใจมาละ
เฮียโง่ไอ้เฮีย
เดี๋ยวกูดิ
NEMESIS
ตาย
ตาย
ตายตายตายไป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 
กูไม่ฟังกูไม่ talk with the cop I'ma move to the top right there NEMESIS กูกำเนิดออกมาฆ่าใครที่คิดจะต่อต้านเดี๋ยวกูรู้ right there อาวุธสงครามกูพร้อมออกมามึงก็ออกมาจากแคมป์อย่าธุรกิจเท่าเบิร์เกนออกจากแบงค์กูเข้าใส่ยางกับแทงไม่ต้องมาคิดมาแค้นมึงอย่าซ่าแล้วคนระดับแรงไม่มีทางที่จะขึ้นถ้าไม่คิดปฏิรูปกูจะเอาคำดูถูกมาเป็นเชื้อเพลิงถ้าแพ้ก็คือแพ้กูไม่เคยเอามาอ้างมึงไม่ต้องเข้ามาพามเพราะมันเลื่อนกันพวกกูยังยืนหยัดต่อแม้สภาพจะยับเยินพวกมึงยืนนับศพแต่กูยืนนับเงินโทษทีว่าน้องตอนนี้กูนับเพลินมึงมันเป็นแค่แมงเม่าอย่าได้เข้ามาวัดเพลิน
นี่โง่
กำเนิดถ้าพวกมึงข้องใจมึงก็เข้ามาเปิดพวกกูหนักแน่นมึงก็ทุนระเบิดปล่อยจิตสังหารถ้ามึงพุ่งจะเลิศแนะนำว่าอย่ามาวองดีกูเอาหน้ามึงวองตีนอย่าชิมไม่คอมีเอามาซิปปิ้งโคดีนส้นตีนกูไว้จัดให้มึงเข้ามาวองเชมพวกกูฟีลไลโลนินพวกกูมึงขาดค่าสิ้นอยู่เป็นระบบคนยาวเป็นกระสอบกูจะไม่ยอมไปได้แค่ของกระจอกชื่อเสียงที่กูสร้างไม่ได้เกียรติไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบเรื่องนั้นไม่ต้องมีใครมาบอกอย่าอยู่อย่างเสือพวกกูตายอย่างเสือแต่ไปด้วยเกียรติกูไม่แดกของเบื่อแค่ใครที่มันห้าวเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บเองมึงแค่ก๊อปเกรดเองอย่ามาเทียบกับของเหมือนกูไม่ฟังกูไม่ talk with the cop I'ma move to the top right there NEMESIS กูกำเนิดออกมาฆ่าใครที่คิดจะต่อต้านเดี๋ยวกูรู้ right there อาวุธสงครามพวกกูพร้อมออกมามึงก็ออกมาจากแคมป์อย่าธุรกิจเท่าเบิกเงินออกจากแบงก์กูเข้าใส่ยางกับแทงไม่ต้องมาคิดมาแค้นมึงอย่าซ่าแล้วคนระดับแรงมึงไว้มึงก็เทพจูตีลงมามึงจะโดนลงทันอย่ามีแต่ฝีมือกูไม่มีมนต์ดำสูตรกูสี่กลมเสริมคงกับพันอย่ากองกำบังพวกกูพร้อมลงน้ำอย่าพวกกูเข้าชนจนมึงโดนซ้ำซ้ำศพพวกมึงกองเดินจมเพลิงลงไปสวดศพ
ตายเหี้ย
คนละโลกจำไว้เหี้ยโง่กูไม่ฟังกูไม่ talk with the cop I'ma move to the top right there NEMESIS กูกำเนิดออกมาฆ่าใครที่คิดจะต่อต้านเดี๋ยวกูรู้ right there อาวุธสงครามพวกกูพร้อมออกมามึงก็ออกมาจากแคมป์อย่าธุรกิจเท่าเบิกเงินออกจากแบงก์กูเข้าใส่ยางกับแทงไม่ต้องมาคิดมาแค้นมึงอย่าซ่าแล้วคนระดับแรงอยู่เป็นระบอบคนยาวเป็นกระสอบกูจะไม่ยอมไปได้แค่ของกระจอกชื่อเสียงที่กูสร้างไม่ได้เกียรติไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบเรื่องนั้นไม่ต้องมีใครมาบอกอย่าอยู่อย่างเสือพวกกูตายอย่างเสือ
อีกแล้วแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้ว
ใครที่มันห้าวเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บเองมึงแค่ก๊อปเกรดเองอย่ามาเทียบกับของเหมือน